หลายชีวิตที่ต้องสังเวยให้กับความรุนแรงในพื้นที่ปลายด้ามขวาน ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชน แต่ละครั้งก็สร้างความเจ็บปวดและรอยร้าวในใจให้กับผู้สูญเสีย เป็นการเสียวีรชนคนกล้าไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ขอสดุดีในความกล้าหาญของวีรชน คนกล้าทุกนายทุกชั้นยศ ที่เสียชีวิตจากเหตุความรุนแรงในปลายด้ามขวาน ชื่อของทุกคนและคุณงามความดีจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของคนไทยไปตลอดกาล พันตำรวจเอกสมเพียรเอกสมยา มือปราบแห่งบันนังสตา หรือจ่าเพียรขาเหล็ก ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบันนังสตาจังหวัดยะลา เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปี พุทธศักราช 2513 เป็นผู้บังคับหมู่ โรงพักบันนังสตามาตลอด ท่านผ่านสมรภูมิรบกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบนับร้อยครั้ง วิสามัญคนร้ายได้นับร้อยศพ จนเป็นที่กลัวเกรงของกลุ่มคนร้าย ทำให้จ่าเพียรขาเหล็กมีชื่อเสียงในแวดวงผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2519 ในขณะนั้นคือจ่าสิบตำรวจสมเพียรถูกกับระเบิดที่ขาซ้ายจนเกือบขาด ขณะต่อสู้กับกลุ่มโจรก่อการร้าย แต่ก็เอาชีวิตรอดมาได้ นี่จึงเป็นที่มาของฉายาจ่าเพียรขาเหล็ก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2526 จ่าสมเพียรถูกคนร้ายลอบยิง ในพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา จนได้รับบาดเจ็บกระสุนฝังใน ด้วยความฉกาจฉกรรจ์และจัดเป็นตำรวจชั้นฝีมือเยี่ยม ส่งผลให้จ่าสมเพียรได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์รามาธิบดี และเหรียญมาลาเข็มกล้ากลางสมร จนกระทั่งกรมตำรวจอนุมัติให้จ่าสมเพียรเข้าอบรมหลักสูตรนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรโดยไม่ต้องสอบคัดเลือก และได้ย้ายให้ไปประจำการอยู่ที่จังหวัดสงขลา กระทั่งในปีพุทธศักราช 2550 กลับมาเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบันนังสตา เพื่อปราบปรามกลุ่มโจรใต้ที่ก่อเหตุรายวัน จ่าเพียรก็ทำการวิสามัญได้ถึง 19 ราย และยึดอาวุธสงครามได้จำนวนมาก และมีกลุ่มคนร้ายลอบโจมตีเจ้าหน้าที่มาโดยตลอด กระทั่งเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 คนร้ายได้วางแผนลอบวางระเบิดหลายจุด เพื่อล่อให้เจ้าหน้าที่นำกำลังเดินทางเข้าไปที่เกิดเหตุ ก่อนที่คนร้ายลอบวางระเบิดรถที่จ่าเพียรนั่งไป แต่เดชบุญ ครั้งนั้นจ่าสมเพียรได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย หลังจากนั้นจ่าสมเพียรจึงตัดสินใจเดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อร้องเรียนกับนายกรัฐมนตรี โดยขอความเป็นธรรมในคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งที่ขอย้ายเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรกันตัง จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ว่างอยู่ ซึ่งปีสุดท้ายก่อนจะเกษียณอายุราชการ แต่ก็ไม่ได้รับการพิจารณา วันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2553 เกิดเหตุลอบวางระเบิดรถที่จ่าเพียรนั่งไปพร้อมกับลูกน้อง ทั่วพื้นที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ทั้งชาวบันนังสตาและความเสียใจจากครอบครัว หลังจากนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลื่อนยศให้เป็นพลตำรวจเอกและมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์พร้อมเงินสวัสดิการอีก 3 ล้านบาท วีรบุรุษแห่งเขื่อนบางลาง หากย้อนกลับไปเมื่อปี 2550 ท่ามกลางความระอุที่ปลายด้ามขวาน มีวีรชนคนกล้า นามว่า ร้อยตำรวจเอกธรณิตศรีสุข หรือผู้กองแคน ที่ยอมเสียสละชีวิต และความสุขส่วนตัว ซึ่งคะแนนสอบตอนเรียนจบจัดอยู่ในระดับที่จะเลือกรับราชการที่ไหนก็ได้ แต่สิ่งที่เขาเลือก กลับกลายเป็นการมุ่งหน้าไปสู่การใช้ชีวิตกลางป่าเขาลำเนาไพร ในฐานะตำรวจตระเวนชายแดน ปฐมบทวีรบุรุษแห่งเขื่อนบางลาง เริ่มเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ 29 กันยายน 2550 ซึ่งเป็นวันที่ผู้คนทั่วไปได้หยุดพักผ่อนนอนอยู่บ้าน แต่ผู้กองแคนพร้อมน้องๆคู่กาย ซึ่งเป็นกำลังพลจากกองร้อยรบพิเศษที่ 1 กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน หรือที่รู้จักกันในนามตำรวจพลร่มนเรศวร ซึ่งจัดเป็นขุนพลมือฉกาจฉกรรจ์ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนบนเส้นทางสายบันนังสตาเขื่อนบางลาง เพื่อรักษาความปลอดภัย หลังได้เบาะแสว่ากลุ่มผู้ก่อการไม่สงบวางแผนที่จะดักซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่และประชาชนที่จะใช้เส้นทางดังกล่าว เมื่อชุดลาดตระเวน 12 นาย ไปถึงเนินนวรัตน์ซึ่งภูมิประเทศสองข้างทางเป็นเนินสูง ปกคลุมไปด้วยป่ารกทึบเอื้ออำนวยต่อการวางกำลังรอคอยเป้าหมาย ที่จะผ่านเข้ามาในพื้นที่สังหารที่กำหนดไว้ ผู้กองแคนซึ่งเป็นหัวหน้าชุด รู้สึกผิดปกติและสัมผัสได้ถึงความเงียบเชียบที่แตกต่างจากทุกครั้ง โดยมันเป็นเหมือนสัญญาณบอกเหตุว่าเบื้องหน้าจะเจออะไรบางอย่าง ที่เป็นอันตรายรอคอยอยู่ ผู้กองแคนจึงสั่งหยุดเคลื่อนที่เพื่อปฏิบัติตามยุทธวิธีและขั้นตอนของการรบนอกแบบ นั่นคือการใช้กำลังพลส่วนล่วงหน้า เพื่อเดินเท้าเข้าตรวจสอบในบริเวณต้องสงสัยด้วยความเป็นผู้นำและหัวหน้าชุดดังกล่าว ผู้กองแคนจึงอาสาทำหน้าที่เป็นส่วนล่วงหน้าด้วยตนเอง โดยการก้าวเท้านำหน้าชุดลาดตระเวนทั้ง 12 นาย อย่างองอาจโดยไม่เกรงแม้แต่ภยันตราย แต่นาฬิกาชีวิตของผู้กองแคนต้องหยุดเดิน เมื่อกลุ่มที่ซุ่มอยู่ไม่ต่ำกว่า 20 คน พร้อมอาวุธหนักระดมกราดยิงใส่ โดยการปะทะกลางสมรภูมิเดือดนานกว่า 20 นาที และกำลังอีกชุดหนึ่งภายใต้การนำของร้อยตำรวจเอกสมรัตน์อาวรณ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจุดปะทะ เข้าช่วยก่อนที่เสียงปืนจะสงบลง เมื่อฝ่ายตรงข้ามล่าถอยออกไป ทิ้งไว้แต่ความโศกเศร้าของน้องๆ ผู้กองแคน ชายชาตินักรบ ซึ่งสมควรได้รับการชูเกียรติในฐานะวีรบุรุษของชาติ ผู้ยึดมั่นในอุดมการณ์โดยไม่หวั่นแม้แต่ชีวิตตนเอง ร้อยตำรวจตรีกิตติกุลบุญลือ หรือหมวดตี้ ตำรวจหนุ่มอนาคตไกลพร้อมนายตำรวจคู่ใจอีก 4 นาย ออกลาดตระเวนบนถนนเขื่อนบางลางสันติ1 หมู่ที่ 2 ตำบลเขื่อนบางลาง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา แต่เมื่อถึงจุดที่เกิดเหตุ มีผู้ก่อการร้ายดักซุ่มโจมตี ส่งผลให้หมวดตี้ หัวหน้าชุดในขณะนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที และมีนายตำรวจได้รับบาดเจ็บ 4 นาย แต่ว่าตั้งแต่ช่วงสายจรดค่ำคืน ก็ไม่สามารถนำหมวดตี้และลูกน้องออกมาจากบริเวณที่เกิดเหตุได้ เนื่องจากมีผู้ก่อการร้ายประมาณ 7 ราย ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ชุดกำลังสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา แต่ทว่าวันที่หมวดตี้พลีชีพเพื่อชาติ เป็นวันครบรอบวันเกิด 24 ปีของเขาพอดิบพอดี อย่างไรก็ตามก่อนเสียชีวิต หมวดตี้ได้เขียนไดอารี่ไว้ก่อนออกลาดตระเวน โดยเป็นเรื่องราวที่ทำให้ประชาชนที่เสพข่าวทุกคนน้ำตาซึม ความเสียสละที่เขาทำเพื่อชาติ สำหรับไดอารี่หน้าสุดท้ายมีใจความตอนหนึ่งว่า วันเกิดเจ้าเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่แม่ไม่บ่น กว่าจะเกิดกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนป่านนี้นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ในขณะที่เพื่อนๆของหมวดตี้หลายคนส่ง SMS หรือโพสต์ข้อความลงในไดอารี่เพื่ออวยพรวันเกิดให้หมวดตี้ ซึ่งมันจะเป็นเวลาเดียวกันกับการคุมชุดลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่และปะทะกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบอย่างดุเดือด และเมื่อเวลา 11:23 น.ชีวิตก็หยุดเดิน สำหรับประวัติของหมวดตี้ร้อยตำรวจตรีกิติกุลบุญลือเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 44 นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 60 และลงไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2551 นี่คือไดอารี่บทสุดท้ายของพี่หมวดตี้ที่เขียนก่อนเกิดเหตุการณ์นั้น และแสดงให้เห็นถึงความรักที่มีต่อแม่ต่อมาตุภูมิและความเสียสละต่อแผ่นดิน บันทึกหน้าสุดท้ายของตำรวจตระเวนชายแดนยอดผู้เสียสละ จะไม่ถูกลบเลือนไปไหนแต่จะตราตรึงอยู่ในใจของเพื่อนพ้องน้องพี่และคนไทยทุกๆคนตลอดไป หลายชีวิตที่ต้องสังเวยให้กับความรุนแรงในพื้นที่ปลายด้ามขวานแต่ละครั้งก็สร้างความเจ็บปวดและรอยร้าวในใจให้กับผู้สูญเสีย เป็นการเสียวีรชนคนกล้าไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ขอสดุดีในความกล้าหาญของวีรชนคนกล้าทุกนายทุกชั้นยศที่เสียชีวิตจากเหตุความรุนแรงในปลายด้ามขวาน ชื่อของทุกคนและคุณงามความดีจะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของคนไทยไปตลอดกาล